สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ตอนนี้
ตอนนี้
<laughs> เราอยู่ที่
กูก็จะต้องใส่ทำนองเหมือนมึงด้วยเอา
<laughs> กับตลาดนัดเอ้ยตลาดปัฐวิกรณ์ไม่ใช่ตลาดนัด
อ่าฮะ
นี่ก็อยู่ระหว่างตรงโครงการเก่ากับโครงการใหม่นะเป็นเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มีของ ของแบรนด์ญี่ปุ่นมือสองประมาณนี้
อ่าฮะ
เขาไปดูบรรยากาศข้างในกันเนาะเขาจะมีสองสองร้านนะร้านนี้เปิดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ดูตอนนี้เสร็จแล้วก็ข้ามไปร้านเก่าด้วย
อ๋อ
โอเคไปเลยดีกว่าไปค่ะ
เช็ครายละเอียดหมดแล้วเนาะ
ใช่
ไปกันต่อเลย
แล้วรองเท้านี่คงร้อยห้าสิบ เน็กไทก็มีหรอ แต่เขามีของพวกนี้ด้วยนะ
อืม
ของใช้ในบ้านร่มเริ่ม กระเป๋าเดินทาง
เก้าอี้ก็มีนะ
เออเก้าอี้ปิกนิกเก้าอี้เดินป่าเขาเรียกว่าเก้าอี้อะไรวะ นั่นแหละประมาณนี้แหละ
เออประมาณ
<laughs> โต๊ะเครื่องแป้ง รองเท้าผ้าใบ รองเท้ามีทุกแบบเลยผู้หญิงผู้ชายผ้าใบหนังมีหมดเลย เห็นไหมกระเป๋าข้างบนโอ้โหเพียบ
เทียบเลย
อืมห้อยๆอยู่เต็มเลย
อืมกระเป๋าไม่ใหญ่นะ
สภาพดีนะ
ไว้สำหรับพกพาได้อยู่
เออเข้าไปดูไหม
ฮะ
กระเป๋า ไม่
ไม่
กระเป๋าสวย เออ
ของเยอะ ของเยอะไป
ทางตันเข้าไปแล้วออกไม่ได้อะไปทางนี้ <laughs> ตอนทางตันติดเดอะฮัก
อักขวางอยู่
เออ สุดยอด ไปทางไหนต่อดี ใช่ ตัวละห้าบาท หรือว่ากระเป๋าไปห้าบาท <laughs> อืม
อืม
สามห้าสามเส้นร้อย
ร้านนี้ร้อยเดียว
ใช่นะ Uniqlo ด้วย เป็นเป็นแบรนด์นะจ๊ะ มีแวนด้วยมีซาร่าด้วย
ร้อยห้าแถมสอง
Uniqlo อืม
นี่สวยนะ
เออ ของเขาดูดีอยู่ล่ะ
ของผู้หญิง
เนาะ เยอะมาก ข้างนอกก็มี บรรยากาศด้านในนะจ๊ะ โอ้โอ้ ได้ ไปทางนี้ต่อ มีห้องน้ำด้วย ห้าบาท
ปวดปะล่ะ
ห้าสิบบาท เฮ้ยจะยืดข้างในลายการ์ตูนอ่ะ ไปดูเสื้อยืดดีกว่า น่ารัก ไอ้ เลิศ อันนี้ไม่มีราคา เขาไม่ได้บอกราคา อันตัวใหญ่ด้วย
เสื้อที่แขวนในก็สวย
เออ เนี่ย ตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวเล็ก มีหลายไซส์อยู่ ข้างใน อืม ใช่ ตรงนี้ห้าสิบบาท ข้างในมีให้คุยด้วย แต่เพลงค่อนข้างจะดัง อ๋อ นอกจากเสื้อผ้าก็มีอย่างอื่นด้วยนะ เห็นไหม เยอะแยะมากมาย กระโปรงกระเป๋า เออ อืม ญี่ปุ่นมือสอง
เครื่องแก้วก็มีอันนี้คืออะไร
เฮ้ย ฝั่งนู้น ของเล่น figure โมเดล
อืม
อืม กระติกน้ำร้อน อืม เป่าน่ารัก แต่อันนี้ก็จะเก่าๆหน่อย อันนี้มือสองจริง
อันนี้ก็
ถามเขา อย่างตัวเนี้ย ถ้าสงสัยก็ถามเขาเลย where you come from
ปะ
อ่าฮะ บ้าบอเลอะเทอะอีกแล้ว ห้าร้อยห้าสิบ
ที่กูเงียบไปคือกูไม่รู้มันแปลว่าอะไร
<laughs> เออ นี่ร้อยเดียวก็มีล่ะ ตัวละร้อย
เออกางเกงก็สวย
เนี่ยสามร้อยห้าสิบอันนี้ของแบบมือสองจากเมืองนอกก็จะแพงๆหน่อยเนาะ ราคาก็จะขึ้นมาอีกหน่อยนึง
นี่ถ้าเกิดซื้อไปใส่ในเป็นญี่ปุ่น
ใช่ ก็จะร้อนๆหน่อยเหงื่อแตก นี่ร้อยเดียว
เออ
แจ็คเก็ต หึ ร้อยเดียวร้อยเดียวเต็มเลยเนี่ย เยอะมาก
เยี่ยม
ฝั่งนี้ก็ร้อยเดียว อ่ะสองตัวร้อย เป็นผ้ายีนนะสองตัวร้อย แจ็คกงแจ็คเก็ตโอ้ข้างบนก็มีนะ ห้อยอยู่ข้างบนน่ะเออ เลิศเนี่ยซาลงซาร่ามีหมดหลายยี่ห้อเลย เออ ก็มีหลายร้านมันเป็นเหมือนแต่ละร้านเป็นแต่ละล็อก ก็เห็นเขาติดป้ายไว้อยู่ว่ามีมีที่ให้ว่างให้เช่า
อ๋อ
เผื่อใครสนใจอยากมาขายของมาเช่าได้นะตรงนี้ก็มี เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูอีกอีกล็อกหนึ่งดีกว่าฝั่งล็อกเก่าอ่ะ
นี่ไงตามป้ายเลย
เออทั้งร้านห้าสิบบาท
เนี่ย
ซื้อสิบแถมหนึ่งด้วยนะเออเลิศ
ซื้อสิบตัวเออ ถ้าซื้อร้อยตัวขึ้นไปก็ตัวละสามสิบ
เออมีทุกสไตล์เนอะยืดเชิ้ตกระโปรงกระโปรง <laughs> เออ
ใส่ไปนี่เจ็บเลย
เออ ตายเดินไปดูอีกล็อกเก่า คนเยอะมากทุกคน ระหว่างทางก็มีของขายของกินของมือสองเยอะแยะ
ขนมจีบ
ไหนเออ ขนมจีบซาลาเปา นี่เหรียญเก่า
เด็กเก่า
อีกอีกล็อกหนึ่งก็เนี่ยใกล้ๆกันเลยติดกันเลย อันนี้ไม่ได้ขายนะอันนี้ขยะเขามาทิ้งไว้ สัญญาถ้วยจานก็มี เออ นี่เนาะ อีกล็อกหนึ่ง
ร้อน
ไปอยู่ข้างใน
ไปกันต่อ
ล็อกนี้เราเคยเข้าแล้ว
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วคริสต์มาสใกล้จะมาแล้ว ซื้อต้นไม้ไปประดับบ้าน
เออ อันนี้เป็นกาโต้ เจแปน ชอป อันนี้ร้านนี้อยู่มานานแล้ว
อืม ต้นไม้ไม่ใช่มือสอง
เออมือสองหมดแหละ
อ๋อเหรอ
เนี่ยหงยงหงยางเห็นปะ
เออ
มีหมดเลย ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะของแต่งบ้านข้างในก็มีนะตุ๊กตงตุ๊กตาญี่ปุ่นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาเขาไปดูตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก เนี่ยขายทุกอย่างเลย อืม เขาขายหมดเลยนะที่วางไว้ทุกสิ่งอย่าง
อืม
กล้องถ่ายรูปเต็มเลย
เฮ้ย
แต่เราไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อืม อันนี้ตาช่างมาจากญี่ปุ่นเลยปะ
บ้าเห็นไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย แปดสิบบาท
โอ้กางเกงแบบนี้ กระโปรง
ฝั่งนี้ก่อน <laughs> น่ารัก เนี่ย มีหมดทุกสิ่งอย่าง รูปไปแต่งห้อง จิ๊กซอว์
ต่อ ต่อเสร็จใส่กรอบนี้ก็สวย
ของเยอะมากเลย โอ้โห
ของต้องแต่งเพียบเลย
เออ
มีการ์ดแบบนี้
อืม
เห็นปะเหมือนการ์ดอ่ะ
อืม
การ์ดแล้วก็ใส่กรอบอ่ะเออสวย
นี่เราข้างบนรูป
อืม
ของแต่งบ้านเยอะมาก
อืม อะอะไร
<laughs> ตุ๊กตาน่ารัก นี่
อืมซื้อไปแขวนได้เลยไปนี่ไง
เนาะ
หากลับแล้ว
กุตุย
กระต่าย
ไอ้ โอ้ยถ้วยจานข้างในอีกเพียบเลยอะ
เพียบเลย
ของเยอะมาก คืออยากได้อะไรในนี้มีหมด เนอะ
เออ
น้องแมว
เอากลับไปซื้อกลับไปแขวนที่ห้องก็ได้นะ
เออน่ารักรูปเลิฟเต็มเลย แมว กรอบรูปเยอะมาก
อืม ของประดับทั้งนั้นเลย
สวยจริงสวยจัง
รู้สึกดี
กรอบรูปเยอะ เยอะจริงๆ อืม อันนี้ของไทยเป็นป้ายชื่อของไทยไม่ใช่ของญี่ปุ่น
อันนี้เขาขายปะ
เออน่าจะขายน่าจะแพงนะ หาซื้อยาก
บ้าบอมาทางตัน
<laughs> เขิมจะนาน
ไปทางนี้
เยอะมากฝั่งเสื้อผ้าก็เยอะ ยีน ยีนตัวแปดสิบเสื้อยีน
อืมเสื้อยีนก็ ดู
หกสิบบาท ยี่สิบ สามสิบบาทเอง ของถูกมากเลย
อืม มาตลาดปัดไม่เบื่อแน่นอน
ใช่มีหลายโซนให้เดิน
ใช่
นาฬิกา
เออนาฬิกา
สไปเดอร์แมนนะ
หลักร้อย
เนาะ
แปดห้า
ตู้ก็มีนะตู้สวยๆเก่าๆ
อืม นี่ต้องมีว่าเออ
เนาะ
แปดร้อยห้าสิบ
นี่ไปเตะของเรา อุ้ยจิ๊กซอว์อย่างใหญ่เนี่ย
อืม โอ้
วันพีซ ใหญ่มาก ห้าสิบนิ้วได้ป่ะเกินห้าสิบประมาณหกสิบ
อืม นี่ขนาดนี่แปดร้อยห้าสิบอันนี้ก็น่าจะโอ้
แปะ เนาะ ก็ติดห้องน่าจะสวย
เอาเรื่อง ใช่
วันพีซเนี่ยเยอะเลย ใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อย
เก้าร้อยบาท สวยนะ ถ้ามันอยู่ในห้องเราคงจะสวย
อืม
มีเฟอร์ข้างในมีเฟอร์ ตู้
เงียบเลย
โต๊ะ คนเข้ามาเยอะมาก เสื้อผ้าก็เยอะ ยี่สิบบาทห้าสิบบาท
อืม ตัวแปดสิบ
ไหน
ใช่ปะ ตามป้ายปะ
เออ
เห็นปะ
คนเยอะจังนี่ก็แปดสิบ
อืม
สี่สิบบาท ห้าสิบบาท อืม
มีหลายราคาให้จับต้อง อืม
คนก็ไม่ค่อยเข้าไปดูข้างในกันเนอะ
ใช่
ดูแต่รอบนอกตรงนี้ <laughs> ข้างในก็ต้องมีของดีเยอะ
ต้องมี
สี่สิบสามตัวร้อย
อันนี้คืออะไรผ้าพันคอ
เออ
เออ ก็ดีนะ
จุดชำระเงินนะจ๊ะตรงนี้ อืมของเขาเยอะมาก เออ อืม
ตัวร้อยสี่สิบ
เนอะ เรียบร้อย ด้านนู้นก็มีข้างบน เยอะไปหมดเลยอ่ะทุกซอกทุกมุมมีแต่ของ
ชี้ไม่ถูกเลย
อ่า สุดยอด ประมาณนี้กาโต้ เจแปน ชอป
อ่าฮะ
ตลาดปัฐวิกรณ์ เจอกันคลิปหน้าเนอะลากันแถวนี้เลยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
อ่าบ๊ายบายจ้า
บาย ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดปัฐ ซอยเจ็ดสิบสอง อืม
อยู่ที่ร้านเดิมไหมที่อยู่แถวนี้แหละ